สวัสดีค่ะทุกคน อันนี้นะคะด้านหน้าหนูดีเป็นลูกหยางเหมยนะคะ หรือว่า ภาษาอังกฤษนะคะจะเรียกว่า Bayberry หรือว่า Yumberry ค่ะ แล้วก็ไปหาข้อมูลมานะคะ บอกว่ามีปลูกในประเทศญี่ปุ่นด้วยนะคะ นอกเหนือจากจีนเนี่ย เรียกว่าลูกยามาโมโมะนะคะ ก็จะเป็นลูกหน้าตาแบบนี้นะคะ คล้ายๆลิ้นจี่ค่ะ แต่ว่าอันนี้ดีได้มาลูกค่อนข้างเล็กนิดนึง ปกติแล้วเนี่ยที่ดีเคยไปกินที่เวียดนามนะคะ ลูกก็จะใหญ่กว่านี้เยอะเลย หนูดีไปเจอหนแรกที่ปักกิ่งนะคะ เมืองปักกิ่งค่ะ แล้วก็ ก็อร่อยเลยแหละ เพื่อนไปกับเพื่อนที่เป็นคนไทยเขาก็สอนให้ดีกิน แต่ว่าตอนที่ได้มาเนี่ยเขาบอกว่าให้เอาเจ้าลูกเนี้ยไปแช่ในน้ำดื่มสะอาดก่อนนะคะ เผื่อมันมีแบบหนอนตัวเล็กๆที่มันอาศัยอยู่นะมันจะได้ว่ายออกมาได้ แต่เจ้าลูกเนี้ยคุณแม่ซื้อมาให้หนูดีหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งลังนะ เล็กๆนะคะ ก็เอาไปแช่แล้วไม่มีอะไรออกมา เดี๋ยวจะกัดให้ดูค่ะ อืม นี่ หน้าตาข้างในมันเป็นแบบนี้ทุกคน แปลกดีไหม สำหรับหนูดีมองว่ามันแปลกมากเลยค่ะ คือมันจะแบบ มันไม่มีเปลือกที่ปอกได้ทุกคน มันจะเป็นเหมือนดอกไม้ที่เป็น เป็นเหมือนดอกกระถินนะคะ แล้วก็เวลาที่เรากินน่ะ มันก็จะ อืม เหมือนเราต้องกัดเข้าไปเลยเนาะ ก็รสชาตินะคะ จะเป็นแบบ หวานอมเปรี้ยวค่ะ ซึ่งเขาบอกว่าเมื่อก่อนเจ้าตัวนี้จะมีความเปรี้ยวสูงมากนะคะ แต่ว่าก็มีการพัฒนาสายพันธุ์นะคะ ให้มีความหวานเพิ่มมากขึ้น รู้สึกอันนี้คุณแม่จะซื้อมากิโลนึงเป็นลังเล็กๆนะคะ กิโลละเจ็ดร้อยบาท แต่ว่านี่ไม่แน่ใจว่าถ้าคนอื่นไปซื้อมาเนี่ย จะโลละเท่าไหร่อะไรยังไง แล้วก็คงได้ลูกใหญ่กว่านี้แหละ กินให้หมดเลย เดี๋ยวให้ดูเม็ด อืม อืม อร่อย เนี่ยค่ะ เวลามามันก็จะมาเยอะแยะแบบนี้เลย อืม เม็ด อืม อย่าว่านะคะ เม็ดจะคล้ายๆเม็ดเชอรี่ค่ะ เป็นเม็ดแบบเป็นสโตนแบบเนี้ย เนาะ แล้วก็เห็นบอกมีกรณีที่บอกว่าเอามาปลูกในเมืองไทยได้หรืออะไรยังไงดิไม่แน่ใจ เพราะว่า ตอนที่ดิไปเที่ยวที่เวียดนามอะค่ะ ขึ้นไปถึงเมืองซาปา แล้วก็นี่จะให้ดูเม็ดเขาจะมีสี อุ๊ย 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 สีแดงนะคะ กับสีเห็นไหมคะ มันจะมีแบบบางลูกจะออกแดง บางลูกจะออกดำมากกว่าเนาะ ก็รสชาติดีว่าใกล้ๆกันนะคะ รสชาติโอเคมากเลย แต่ดีไปเจอที่เวียดนามอะ ลูกใหญ่มากทุกคน คือลูกแบบประมาณเท่านี้ ใหญ่กว่าลูกหนนี้ที่ได้มาเยอะมากเลยนะคะ แล้วก็ลูกนี้หนแรกพี่โพกินแล้วไม่ค่อยชอบนะ บอกว่าเออรสชาติไม่ถูกปากนะคะ พอกินไปกินมาเฮ้ยถูกปากเฉยเลยนะคะ แต่ก็อาจจะไม่ได้กินบ่อย เพราะมันแพง อันนี้ก็นานๆทีได้มารอบนึงเนาะ ก็เลยเอามาโชว์ค่ะ เพราะว่าหนูดีรู้สึกว่ากิโลละเจ็ดร้อยบาทมันก็มันก็มันก็แพงเนาะ สำหรับผลไม้ที่ให้ความรู้สึกแบบว่าคล้ายๆกับ ลำ เอ่อ คล้ายอะไรอะ คล้าย คล้ายลิ้นจี่ก็ไม่เชิงเนาะ คล้ายกับแต่แต่อร่อยค่ะ สำหรับหนูดีถือว่าเป็นสำหรับคนชอบเปรี้ยวผลไม้เปรี้ยวนำหวานตามเนี่ย อันนี้น่าจะเป็นผลไม้ที่ชอบเลยนะคะ ก็เวลาเข้าไปอ่านสรรพคุณนะคะ เขาบอกว่ามีวิตามิน A C B K แคลเซียม แมกนีเซียม นู่นนี่นั่น ก็รู้ไว้ว่ามันมีสารอาหารอะไรนะคะ แต่ว่าถ้าจะให้มากินเพื่อเอาสารอาหารนั้นเนี่ยดีว่าก็กินผลไม้ไทยๆเราดีกว่า แต่อันนี้มันแปลกดีค่ะ ก็เลยพาเพื่อนๆมาดูนะคะ เจ้าหยางเหมย หรือ Bayberry ยัมเบอรี่หรือว่ายามาโมโมะค่ะ ก็มาจากประเทศจีนนั่นแหละเนาะแต่ตอนนี้ปลูกได้หลายที่แล้วค่ะ ตอนนี้ไปเวียดนามเยอะเลยนะคะ เยอะแล้วก็ไม่ถือว่าแพงด้วย ลูกใหญ่ด้วย อร่อยด้วยเนาะโอเคค่ะ ก็จบการรีวิวผลไม้แปลกแต่เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตไปกินก่อนเลยนะคะ กัดให้ดูอีกลูกหนึ่ง ลูกนี้ นี่ แล้วก็ประกัดปุ๊บ อืม อร่อยอ่ะ อืม กัดปุ๊บก็ ไม่มีเปลือกที่ปอกได้ค่ะ ต้องกัดทั้งหมดแล้วระวังเม็ดอย่ากลืนเม็ดลงคอเท่านั้นเองดูสิ มันจะเป็นแฉกอย่างเงี้ยเลยทุกคน เห็นไหมคะมันจะเป็นแฉกๆคือเนื้อมันจะหนามมันจะเป็นหนามปุ่มป่ำอย่างนี้เหมือนหนังคางคกใช่ไหมคะแต่พอเรากัดอะข้างในมันเป็นแฉกเหมือนกลีบดอกไม้ทั้งหมดเลยอะแปลกเนาะ อร่อยค่ะ โอเคค่ะ ถ้าใครบังเอิญได้เจอนะคะ หาซื้อง่ายๆ ไม่แพงมากหรืออยากซื้อมาลองเนาะก็โอเคค่ะ แต่ถ้าคุณอยู่ในประเทศที่มีเจ้าหยางเหมยนี้กินลูกใหญ่ๆ ราคาไม่แพงสุดแสนอร่อยนะคะอ่าก็ถือว่าคุณโชคดีเนาะลองซื้อมากินค่ะ แต่ว่าอย่างที่บอกนะคะ อย่างที่เพื่อนหนูดีสอนเนาะก็คือนำน้องไปแช่น้ำไว้สักครึ่งชั่วโมงก่อน ถ้ามีอะไรที่จะว่ายออกมาเป็นหนอนตัวเล็กๆเดี๋ยวมันจะว่ายออกมา แต่ถ้าแช่เราไม่มีก็ก็ถือว่าไม่มีก็โชคดีไปนะคะหนูดีกินมาหลายรอบบางรอบมีบางรอบไม่มี แต่จะบอกว่ารอบนี้ไม่มีเลยเนาะไม่มีเลยนะคะ ก็เลยไม่แน่ใจว่าเอ๊ะที่ไม่มีนี่เขาปลูกแบบเก่งมากไม่มีหนอนมาอยู่หรือว่าเขาปลูกแบบ ใช้สารเคมีเหรอหรือเปล่ามันถึงไม่มีหนอนเลยนะคะ ก็เวลามีกลับรู้สึกดีกว่าด้วยซ้ำเนาะหนอนกับโปรตีนเนาะกินได้เนาะไม่เป็นพิษเนาะโอเคเลยนะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ